ว่าเรานี่คือคุณแฟนพี่พบชาติ มีมีอะไรก็คือหน้าคนทอง บังเกิดต้องไปรบทำจะเรื่องที่บางแจกต้องเมืองแจกไม่ เฮ้ย ไม่ได้ทำเรื่องเอาเมียไปเลยจะนำเราก็ไม่ได้ เป็นผู้หญิงเรือตัวโยมยาวกว่ากับเรือนจำมาจากคนใจใจกัน
มาทำให้ลูกนะ
แต่นั้นแหละ
เออจำไว้
บอกแม่เออ
หนูจำไว้นะ
เออเวลาทำหน้าที่ได้ที่ว่างานนักกันต้องให้คนใจทำการบอกให้คนยิ่งทำ
ดูซ้ำไม่โต
ก็เสร็จแล้วทีนี้ไม่ได้ทำปลื้อนี่เราจะอาปาโปโปนโปตองอธิษฐานที่อธิษฐานเทวันนองวันตองก็ตะโปนโปตองนี้โยตายจะได้ปีตายจะได้รับแต่ถ้าโปนโปตองนี้จะเลื่อนวันจะเลื่อนคืนได้เพียงมีชีวิตอยู่ ไม่น้ำซ้ำรอว่ากับฐานเขาโตเลี้ยงของเราหลาก็คือปลายนินปลายอินปลายจันปลายดิวมาให้ดูแลอย่างนี้ นักหน้าหน้าเราเรากลับจะชาตินักแล้วมาบ้านมาเมืองเสียที่เราต้องพูดให้เดี๋ยว ปั้นดูด้วยต้องเรียกเจ้าปลายไปจะตั้งแต่เยอะทีนึงมาตึงนาลุ่ม เอาข้าตรงน้ำตรงตั้งตรงหน้าวาขาตาตั้งที่เรียกพี่ไพร ปั๊บปั๊บดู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  เชิญไปเลยเชิญ ไปแล้วพอพอ
แต่ติดกุมารเลย
ไม่เอาไม่เอาไหนเล่นกัน
หน้า
เออไม่เอาเล่นกันพอพอพอเอาข้าตรงตรงหน้าตรงนั้นเลยพอดีเลยปั๊บ เยอะทีนี้มาตึงนาลุ่ม
แต่ติดกุมารฐาน
เอาข้าตรงน้ำตรงตั้งตรงหน้าวาขาตาตั้งที่เรียกพี่ไพร เออ นาย เออจะไร ตั้งไรนินไรอินไรจันไรดีมันทำให้แกเจ๊จ่าเรื่องคืนเราจะหลอกตัดตันปลามีหัวแค่ข้าวต้มน้ำต้มที่เรียบร้อย รีบขึ้นมาพอพอเดินเดินเราจะเดินคนหรือว่า เอออย่างไร มันจะไม่มาหรือไปวันอื่นกันต่อ
ยังไม่ไปเลย
เจ้าอย่าปีนี้ปีไรพอนี่เดินเดินร้อนใจมันร้อนใจไปแต่ได้มันร้อนกายไปปากว่าเลยลูกรีบขึ้นมาพอลูก
อันเจ้งเคยเหรอ
อ้าว นี่จะจำเสียงพอไม่ได้ลูก
จำไม่ได้
เรานี่คือพอแป้น
จำไม่ได้
กูมันบากว่าอย่างว่ากูมันเล่นได้ ไม่เนี่ยคนเต้าได้พวกจีนเมียจีนเขาเล่นจีนได้ ได้พวกเราเมียเรา
ไม่เชื่อเชื่อ
อันบางเร็วถึงหัวเอา จีนไม่รู้อย่าได้รักนี่เขา ขโมยบ้านลึกบอกให้
เราโต
รีบขึ้นมาพอลูกก็พอเดินเดินเดินเจอที่เลิกคืนเลย
เออจังไงอะไรฟ้า วันสองสักสามไปออกไปหาแม่ เหยียดแม่เล่นเลยว่าได้
ตีไปเริ่มไม่เป็นเรื่องคนเต็มตี
ไม่พลื้นนะน้องนะ
ไม่พลื้น กินน้ำนี่ไงลูกอารมณ์บานเลย ท่านสั่งได้นาปลาหงนะสั่งได้นาปลา
รู้ไหม
เออข้าวหน้าดังครบคือ
ช่างช่างได้
ฮะ
ช่างได้
ก็เราใหญ่แล้วหน้าเลย
นาดีลกกว่าเพื่อน
กี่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 ร้อยนี่ก็ใกล้
เบิ้ล ตาตาจันเจ้า
เจ้า
ผมพร้อมที่จะ
หมอมือ โอ้ครูใกล้เพื่อมึงเอาไปเลยไปบูชาครูเลยครูอยู่เลยเลยไม่ใกล้
มึงแควกดิ
พอเหนอ โยมมันวนหน้าปลันเด็ก
ไม่
ไม่ได้มึงเปิดหน้าออกก่อนแต่ไม่ใจไม่ออกตัวเดียวมัน
เนี่ยมุ้งเดี๋ยวขอจะไม่ออกเลย
เฮ้ย
คนมันนี่จำอ่ะ
นั่นใครจำไม่ได้นี่ก็
เฮ้ย เอามาเออ
ไอ้เจ้าที่เจนวันตรงนะ
ตึ้งดีดีดี นี่ก็อย่างนี้เยอะ
ไม่ได้จำเจ้าเราจำจำไม่ได้ เจ้าที่จำเราไม่ได้จะเร็ว เรานี่คือคุณแพทย์บอกของเจ้าเลย หนังมันก็ได้ไหมนะ เออหนังเมนูว่ามึงเยี่ยมเมนูโตแต่เดียว เราไม่เดือดเดือดร้อนใจเลือกเกินอย่างไร ตอนเราจากบ้านจากเมืองนี้เรากับลงโอนโพทองอธิษฐานจิตอธิษฐานใจ กับร่างวันทอง พระตะโบนโพทองนี้เจ้าตายเราตายจะนำเราแต่ตะโบนโพทองจะเดินวันจะเดินคือได้เรามีชีวิตอยู่ แต่ใจที่ว่าโพนโพทองนี้เจ้าตายเราไม่ได้ตายที่ เรากินน้ำร้อน
ไม่ได้มากินมันก็ มัน เดี๋ยวมัน
ขออนุญาตได้ว่ากินน้ำ
มันคิดมันก็เตียง
ทางซึ่งเรามาเทศทำฟรี
ดังขึ้นเตียงอยู่ผม
ทางอย่างเรื่อง
แม่เต้นดีมันกินขี้เมวเนี่ย
มันเรื่องราวความเป็นมามันเป็นอย่างไรนี่ลุงหลงบอกผมเลยที่
เอ้าเลยตัวเองอยู่พลื้อเราแกเปิดตามือ
อ่า กูนี่คนตา
ฮะ
กูนี่คนตา
อ๋อเพื่อนบอก
มึงกันอยู่เลยคนตาเบื่อเบื่อตา
แล้วก็ไม่ใจร้อน
ฮะแสดงว่าเจ้านี่ไม่ขึ้นมาดูแลนางวันทองมันที่เราสร้างเราคว้าไว้
กว่าใครกับเมียเพื่อน
อ๋อ
กว่าใครหน้ากับเมียเพื่อน
อันนี้มันรู้ว่ารู้แล้วเป็นเมียของเราแต่มันเป็นแม่ของเจ้า
อ๋อตึ้นตามมาเร็ว
อ๋อ เธอเป็นแม่เลี้ยงเขาแต่เป็นแม่เลี้ยงของเจ้า
อ๋อ เข้าใจได้ทำไม
เออ
ตึ้งดีดีดี ไอ้ไร ดีดีดี ตึ้ง
เย็นไปไป
เร็วนางวันโต้งเมียพอแฟนไปน้อยเดี๋ยวนะ
แล้วกูคว้าคว้างว่ามึงเงินอะไรกูเป็นตามมึงใจแต่กูรู้กูเป็นตามใจ
เดี๋ยวจานแป๊บรู้เร็ว
เออ
เร็วจังไม่ตันได้จัง
มันรื้อลูก
มันปันดี
ออกฟัง
ฟังนะ
เออ
เด็กเริ่มเดิมที่ เพราะมันกดกันนานมาก
ทางโอเป็นมุ้งนั่งตะลุงวะอย่างทำลุงรามันเลยเป็นด้านยาวดิเอา
มันปันนี้นะ
ขอมุ้งนั่งตะลุงมันเล็ก ควายมันมันหลักกันไม่รู้หลักเขาควายแล้วก็นั่งลุงเรา
เริ่มเดิมที่ยังจำได้
ลงบัม ลงที่ดูราบัม
ดูราบัมนี้ดูดูราบัมนู้บัมลุง
ไอ้นู่นไอ้นู่นบัมรุมซีน
ไอ้นี่บัมบัด
นี่นายนี่เฟ่เว้ย ไม่ให้ บัมบัดก็ไม่ให้เลยผมจะ
มันปันดี
มันรู้ลง
เลวอุบาทจัดโซ่
เออ
ไก่
ใครวะ
มึงจีไปที่นี่ไป
ไม่จีตัวนี้
อะไรออกไปแล้ว
ตัวได้ได้ อะไรกินเอาเองไง
เอาเอาไอ้คุณจาง
ไม่ได้ด่า พัดเรือ
ไอ้วันนึกถึงมันอีตรง
ใช่ยินก่อนตัวเดียวไว้ตรงถึงคำเลย ลูกหลานก็ถูกด่าลุยหมด
เก็บลาตัดยางลาตัวดำ
แล้วแม่เอ้ยมึงตะกลางดึกอยู่ตัดไปเรียกว่าขำหรอก
ตัดเลยเก็บเลยทำไมเก็บเก็บ เฮ้ยตึ้งตีนี่
อะไร
รถอยู่
พี่เคยตัวเดียวก็
โอ้ยลาดู
ไม่ใช่ฮัลโหลว่าคาแล้ว
อ๋อกันแล้ว
ตัวเดียวก็มีผู้หม้อกาโปราเจ้ไหม
โอ้กับไปได้ที่ นะ คว้างหัว อย่าดัง กี่คว้างไม้อะมุกกัน
เออเออกว้างเต็มจ้า
จดก็มั่ง
เออ
มุกนี้เป็นมุกที่หาไม่ไม่ได้
โอ้ยอย่าคิดว่ามู่เลยอ่ะ
จดนะ
เออ จำมากูจำมา
เดี๋ยวพอจะเล่าให้ฟัง
เออ
มู่เปล่าพอไม่รู้ พอจะไปอยู่มู่ที่ไหน พอเต้าจะได้ รุ่ง
นี่ กูไปรำคนนู้น
เราไม่รู้กี่ปีแล้ว
พอเต้าจะไหลรุ่งนะลูกนะ
แกลุยกล้วยกันหลงล้านว่าแกว่าเด็กแกลุยกล้วยแกลุยกล้วยแล้วมันเป็นบ่อเต้ากูหรือกูก้อยกันกัน มันอย่าลุยเต้าอย่าลุยอย่าลุยวัวอย่ามันบ่อเต้ากูก้อยอย่างนั้น
แต่ดียังนะ
ใช่อะ
โรราไม่ต้องทำได้เลย
เราไม่ต้องทำให้เลย
เออ
ปีนั้นเลยไว้เด็กกูต้องครู ไว้เรื่องกูไม่ได้กูต้องครู
ไอ้นายไป นาย กูเห็นในภาพมีมึงเด็กเล็กๆมึงทักที
เออ เราทำมาเลยเพิ่นนะมึงได้เป็ดมาได้ค่อยมองมาได้ค่อยมองมา
ไม่เอาสักแต่เดียว
ไม่ โอ้ย
พอเต้าจะไหลรู้ มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องต่ำเต้าต่ำเอง
อยากเลย
ลั่ง ไม่ใช่รู้นะถึงนั้น
ไม่ แกนี่ไม่เต่าด้วย แกไม่เต่าด้วย
เออ
เกนี่
ฮะ
เกนี่
แกนี่
เกนี่ เกนี่การตีได้
นี่นี่นี่
เราที่เราเราอะ
จ้ามีนารังชงนะเม
ก็หลงนึก
มา
มันมันก็หลงนึก
จานวันนี้มาแล้วนะเมนะให้โนรารำจิตรหัวเล่งออกว่า
มาก็เลยเป็นร้อนปืนเลยจริงๆรู้ต้องแต่งตรงตีโมงนั่งไงกันตลอดเวลาอะไรเลย
แล้วตีกรดขึ้นไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่ากรดนั่ง
ลองนั่งลงอย่างเดียว
ตีตีได้กรดนั่ง
ไอ้อื่นเค
แต่ดิ ตาเนึกนั่งวัดวัว
แกตรงเหรอ
ไม่เดี๋ยวว่า
กูต้องแกตรงกันนะมัน
เล่งเล่งมานั้น
ใช่อ่ะ
แต่นึกว่าเนี่ยป่าโนราโพกับโนราไม่ไปรำกับพอไปรำพอไม่ใส่ตัดรำที่มันได้ดีแล้วแต่ว่า
ใช่แล้ว
มันติดไกลตรงนั้นเนี่ย ติดก็ไม่เป็นอันเล็ก
ปล่อยตำรวจเขารับทุกปี
วันนี้ว่านี่ กำลัง
เรียกทุกปีนะลูกนะเรียกพอได้
เออเออ
พอจะไปอยู่มุ่งเรา
กินน้ำเดี๋ยวตาคนเคยไล่ลงกินน้ำกินน้ำราวคนมา
กินน้ำสวรรค์
กินน้ำจะว่างก่อน
นี่ที่เกินกว่าปันนี้เป็น
มาหลังเดียววันนี้ อย่าเมามั้งตัวเดียว
บาย
ตัวที่ตอนนี้ตรงนี้กินน้ำ
ตัวเดียวได้จงพอเต้าที่ไร ไม่รู้ไปพลัดได้เบอร์คู่มาแต่ไหน
เออไปทำแล้วแต่เด็ก โอ้ดำเจ้าของแล้วพอนางข้านนี้แกมาตรงเดี๋ยวข้ากูไม่ได้ข้านดีมั้งวะมาตรงเดี๋ยวไปถึง
เดี๋ยว ผมว่าอะไรเตรียมเพลงตับแกว่าเก็บกระตาโนราพอเต้ามาเลย
เออ
จะไม่ปลื้อจะไม่ปลื้อจะโนราจัดให้
แล้วไม่เชื่อ มึงไม่เชื่อตัวเราไปเราไปตั้งรูปเลยไปดูตรงครูตรงนั้นไปดูมึงตรงครูกันตรงเปลี่ยนได้มึงก็โยนแบบที่มึงลดหมดแล้ว
วัดเดียวพอตาเจ้าครูว่าก็ที่บายบาย
เข้าเรื่องเข้าเราอยากเข้าเบอร์ เอามันมันปลื้อตกลงในร่างว่าเป็นมา
มันวันดี
มันปลื้อ
ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนนี่
แล้วไอ้
เข้าไปอุ้มก็เป็นได้กันนะ
เป็นลาดเล่าหลงวนเป็นลาดเล่า ไอ้ตัวอ้วนตัวข้าวอุบาทยาวเทียบไอ้เปรตไอ้ชู มันชุ่ง
ไม่รู้จักเคยจับเชียนเดี๋ยวล้างกันเป็นคนรู้ปืน ก็รู้
กันรู้ว่า
ปืนจะมาเป็น
มันวันเดย์ในเรื่องนั้นนะ ไอ้กุนช้างมันไปเฉียน
ไอ้คุณจ้างว่าเคยเรานี่ มันปลื้อ
มันไปเจียน
แล้ว
ถ้าแล้วตึ้งดีดีดี
มันไปมันตรง
มันไปเอานางวันทองนางวันทองวันอยู่ตาล่า วันทองวันอยู่ตาล่าแต่คุณช้างมันจับเจียน
เออเขา
ไปพานางวันทองมา
ตอนนี้ไม่รู้ครับไม่รู้เรื่อง
เออแต่กูไม่รู้
ไม่รู้อย่างนั้นนะ
อ่าเป็นว่าตึนรู้ทุกอย่างโล
ไอ้นู่นหลักส่งได้กูรู้
ดีดี
กันแล้ว
ไอ้กุนช้างไอ้ตัวลานไอ้ตัวอ้วนไอ้ไอ้ตัวเก้าเก้า
เออ
ตัวละลานนั่น
สิกอง
ไม่หรอก
กันแล้ว
ไอ้เครือเติ้ลมันเปรต
มันหรือ
มันมัน มันก็รู้ว่า ว่าเติ้ลนี่ไปรับจับจับซึก